เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบห้านาฬิกาสิบนาทีวิรัชชี้ถกซักฟอกถึงตีสองทุกวันเว้นวันสุดท้ายไม่เกินเที่ยงคืนก่อนลงมติวันถัดไปขณะเตรียมตั้งวอรูมพรรคร่วมรัฐบาลเตรียมข้อมูลพร้อมแจงโบยตอบคำถามพรรคประชาธิปัตย์ปมส่งผู้สมัครแข่งชิงสสนครศรีธรรมราชรอเคาะจากที่ประชุมวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาทีโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ย้ำไม่เจรจาพลังประชารัฐเลี่ยงชิงเลือกตั้งซ่อมเมืองคอนเตรียมส่งกรรมการบริหารพรรคเคาะชื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนายแพทย์วันชัยนักวิชาการสันติวิธีเชื่อทหารเมียนมาไม่กล้าทำรุนแรงอองซานซูจีหวังคลี่คลายไปในทางที่ดี สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที ศิระขอบคุณศรีสุวรรณร้องกกต.สอบปมแจกข้าวสารยืนยันทำในนามกลุ่มเพื่อนศิระพร้อมให้ตรวจสอบล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่รางวัลที่หนึ่งคือ เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัว เก้าเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวได้แก่ หกศูนย์ห้า และ สองสี่แปด และรางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่ สองแปดสอง และ หกห้าหนึ่ง เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup